ถ้าใครพอจะจำคลิปนี้ได้นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมทำขึ้นหลังจากที่ไปปลูกผมครบ 1 ปี วันนี้เองเนี่ยปีครึ่งละ ก็เลยกลับมาเช็คอีกทีหนึ่งเดี๋ยวดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างทำอะไรบ้าง อันนี้เป็นคลิปที่ครบ 1 ปีคราวที่แล้วครับ
วันนี้ฮะผมกลับมาที่นี่ JuneClinic ครบปีครึ่งแล้วครับ เดี๋ยวจะมาเช็คสภาพผมหน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็อาจจะทำ PRP เดี๋ยวเข้าไปดูกันฮะว่าเป็นยังไงกัน ถึงมาฮะ กลับมาที่นี่นะฮะ JuneClinic ครบปีครึ่งวันนี้ผมจะมาเช็คสภาพศีรษะหน่อยฮะแล้วจะปรึกษาคุณหมอ ก็ที่นี่ยังสวยงามโอโถงเหมือนเดิมเลยฮะเดี๋ยววันนี้ดูกัน
และแน่นอนครับ ขั้นแรกเลยยังไงก็ต้องคุยกับคุณหมอก่อน มาดูว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมเราเป็นยังไง ตรงไหนดีแล้ว ตรงไหนที่ต้องปรับปรุง นี่แล้วผมมาฉายแสงฮะ การฉายแสงนี่นะครับ นอกจากจะไปกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ซึ่งทำให้รากผมแข็งแรงมากขึ้น ยังมีประโยชน์อีกทางคือช่วยลดการอักเสบของผิวหนังด้วยครับ และนี่คืออีกอันหนึ่งครับ PRP คือการนำเลือดของเราเนี่ยไปปั่นเอาสเต็มเซลล์ที่ดีๆเข้มข้นออกมาและฉีดกลับเข้าหนังศีรษะของเราครับ
ว่าสี PRP จะสีเหลืองใสแบบนี้คุณภาพดีนะคะทั้ง3หลอดเลยนะ
ครับผม
ว่าสเต็มเซลล์ตัวเนี้ยมาฉีดมันก็จะกระตุ้น ให้ ผมมีการบำรุงมากขึ้น
คราวนี้เราแยกสเต็มเซลล์นี้ยังไงครับในหมายถึงในมุมของสีเหลืองเข้มสีเหลืองอ่อนที่บอกคุณภาพดีคือมันไม่มีตะกอนหรืออะไรอะฮะ
คุณภาพดีคือมันไม่ขุ่น
อ๋อ โอเค ครับ
อืม ยังไงยังไง
ไม่ไม่เจ็บอย่างที่คิดครับ สบายมาก
พอพรุ่งนี้เช้าค่อยเริ่มสระผมได้นะคะโอเค
อืม
ทำได้ตามปกติเลย
อืม
แล้วก็เว้นไปสักประมาณเดือนหนึ่งค่อยฉีด PRP เดือนละครั้งนะคะ
ครับผม
ค่ะ
มีข้อห้ามอะไรนอกจากสระผมอีกไหมฮะ
ไม่มีค่ะทำได้
แค่นี้เองฮะเรียบร้อยละ PRP เตรียมตัวมาเจ็บตั้งเยอะปรากฏว่าไม่เจ็บเลย และอันนี้ครับอีกส่วนหนึ่งคือสิ่งที่ผมชอบมากในการที่มาทำที่ JuneClinic คือตัวของแคปซูลนะฮะซึ่งเป็นส่วนผสมจากของซิงค์ไบโอตินและสารสกัดจากธรรมชาตินะฮะมันช่วยทำให้คุณภาพของผมเนี่ยดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอันนี้จากประสบการณ์จริงที่ผมทดลองใช้มาหลายครั้งละ ก็เรียบร้อยครับวันนี้ ได้รับคำแนะนำดีๆ และได้ผ่านกระบวนการหลายๆอย่างที่จะช่วยทำให้ผมมั่นใจได้ว่าสิ่งที่ทำมันมาจะอยู่กับผมไปอีกนานๆ ก็ขอบคุณจูนคลีนิคนะครับ ที่ให้คำแนะนำดีๆ และดูแลติดตามผลการรักษาจนมาถึงทุกวันนี้ขอบคุณมากครับ